สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนโช๊คเวฟร้อยกันครับ โช๊คเวฟร้อยมันมันเสีย จะเปลี่ยนยังไง จะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไม่ยาก เนี่ยครับ โช๊คเวฟคู่เนี่ย มันเสีย มันเสียก่อนอื่นเราจะต้องทำยังไงมั่ง เราหาไขควง ไขควงแฉกครับ แล้วก็สั่งโช๊คเวฟมา ถ้าไม่ไปซื้อก็สั่งมาจาก Lazada ได้ของแท้ครับ ห้าร้อยกว่าบาท เราก็จะถอดกาบก่อนครับ อันดับแรก ถอดกาบออก ออกเลย โดยใช้ไขควง เดี๋ยวลุยกันเลยครับ เราก็จะใช้บล็อกเบอร์สิบสี่ สิบสอง เบอร์สิบ แล้วก็กุญแจปากปากตายกับแหวน แหวนข้างเบอร์สิบสองครับเนี่ย เอามาไว้เผื่อ เพราะเราจะถอดหลังหลังเบาะเนี่ยครับ ถอดหลังเบาะตัวนี้โดยใช้บล็อกเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสอง ขันออก ถอดตัวนี้ออก นี่ครับ ตัวบนนี้เราจะใช้เบอร์สิบสี่ครับ ถอดออก ตัวล่างก็เบอร์สิบสี่เหมือนกัน แต่เราถอดทีละข้างครับ ถอดแล้วก็ใส่ เดี๋ยวผมจะถอดให้เพื่อนดูก่อนเป็นตัวอย่าง เนี่ยครับ สั่งมา เดี๋ยวเราแกะกันดูเลยว่ามันเป็นยังไง สวยงามมากเลยของแท้ ของแท้มันจะมี มันจะต่างกันเลย มันจะมีพลาสติก ตรงนี้ อันนี้ดูของติดรถมา มันก็มีอยู่แต่มันไม่ไม่ไม่สวยเท่าตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกันเลย กดถ้อยเสียงลงหน่อยนึง แล้วก็ใส่บนก่อน ทำน็อตคาไว้ก่อนครับ แล้วกด ถ้อยเสียตกใจหมดเลย ขันพอตึงๆมือนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้คืนมัดรอยเสีย ย้ำอีกที เบอร์สี่ ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ สวยงามมาก สีแดงสด เสร็จแล้วในการเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนโช๊คเวฟง่ายๆที่บ้านครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการเปลี่ยนโช้คเร่งด่วนของผม ที่บ้าน ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆที่ได้ประโยชน์ให้เพื่อนได้ดูกันอีก ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ